เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับแม่ หายหน้าหายตากันไปสามวัน ช่วงนี้งานค่อนข้างจะรัดตัวนะครับเนี่ย อันนี้ผมก็แอบอู้งานมาเล่นนะครับ <laughs> ไหนๆก็จะเล่นแล้วก็ไม่ให้เสียเวลาผมก็ถ่ายไปด้วยเลยดีกว่า โอเคมาเล่นสักสองตาก็ได้ สองสามตา แล้วเดี๋ยวค่อยๆกลับไปทำงานต่อ <coughs> อู้นานๆไม่ได้ครับ เดี๋ยวงานไม่เสร็จ <laughs> แต่ แมปนี้ ผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ แต่ก็ถือเป็นแมปที่ผมชอบเหมือนกัน ชอบพอสมควรนะไม่ได้ชอบมาก แต่ก็ไม่ได้เกลียดแบบนี้
Construction complete. Building. New rally point established. Unit ready. New rally point established. On hold. Training. Unit ready.
โอเค รอบๆเข้าให้หมดเลย กันหมามา มีมีป้อมปราการในการป้องกันหมาทำแบบนี้
Construction complete. Building. New construction options. Unit ready. Structure garrison.
เฮ้ย engineer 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 โอ้ยโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ออกครับออกออกวิ่งวนวิ่งวน
Unit ready.
โอเค พอแค่นี้ไปกลับ
Unit ready.
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
New construction options.
มาแล้วมาแล้วหมาเข้ามาหมาเข้ามาหมาเขาโดนยิงหมาเขาโดนยิง เรียบร้อย
Unit ready. Oil refinery captured. Acquiring additional resources. Training. Oil refinery captured. Acquiring additional resources.
อื ม เล่นแบบเอาเด็กช่างไปยึดฐานเขาดีไหมเนี่ย
Unit ready.
น่าจะโอเคเหมือนกัน
Lost. Building.
ขึ้นไป
Unit ready.
โอเคไปไป เราจะเข้าทางขวาดูก่อน ไม่มีการป้องกันอะไรทั้งสิ้น ข้างหน้านี่มีคนอยู่ในตึก ไปทางขวา ไปทางขวาดีที่สุด เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเห็นว่าผมมา นั่นไง พอพอแมวละตรงนี้ก็ได้ โอเค ยึดแถวนี้ โอ้ยโอ้ยโอเค มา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  ลงมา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  ยึดครับยึดยึด โอเค
Acquiring additional resources.
เฮ้ยขึ้นไปขึ้นหนีแล้ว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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยนั่นไงเฮ้ยหนีหนีหนีแล้วหนีแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วอย่าหยุดเฮ้ย Rocketeer แวบๆหยุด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 ทุกอย่าง มาเร็วมาเร็วมาเร็วหน้ามาสองตัวมาสองตัวโอ้ตรงนี้หมดเลย engineer ที่เหลือรอดไปยึด outpost เฮ้ engineer engineer โอ้โหตรงนี้ช่างมันเถอะครับ ปล่อยไปก็ได้
New rally point established.
เฮ้ยไปเถอะแลบไปเถอะแลบไปเถอะแลบไปเร็วไปเร็วเข้าทางนี้ไม่ได้ตรงๆไม่ได้อันตรายเกินไปเออทางซ้ายน่าจะได้
Unit ready. Unit ready. Construction complete. Building. Cancelled.
โอเคขึ้นไปเอ้ยไม่ไม่สนแล้วจังหวะนี้วิ่งไปเลย
Unit ready.
ไปแล้วครับไปแล้วครับไม่สนแล้วครับจังหวะนี้ไปเถอะแล้วโอ้ยพังพังเอ้ยขายทิ้งไปโอ้ยโอเคออกออกเหลือแค่นี้ผมอยู่เฮ้ยเขามาเก็บได้ตรงนี้เนี่ยไปเฮ้ยมาแล้ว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 มาเร็วมาเร็วเฮ้ย Rocketeer Rocketeer ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วกลับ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 เฮ้ยอะไรเนี่ย ซ่อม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 เฮ้ยวางไปที่แลบเฮ้ยไปที่แลบขึ้นอีกแล้วไปเลยครับจังหวะนี้ไม่ต้องสนใจอะไรแล้วเฮ้ยเอารถแรกก่อนเอารถแรกก่อนรถแรกก่อนสี่คันสี่คันเฮ้ยมาแล้วมาแล้วแล้วกันฐานกันฐานกันฐานถอยครับถอยถอยไปถอยไปถอยไปโอเคโอเคแค่นี้พอแล้วไปยึดไปยึดต้องไปเอา battle lab ไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว prism prism tank ไม่นะไม่เอื้อฐานโดนยิงฐานโดนยิงซ่อมไม่สนครับไปแล้ว trade ฐานกัน <laughs> เรามา trade กันเถอะโอเคไปทะลับไปทะลับเรียบร้อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บปวดวิ่งครับวิ่งวิ่งวนแล้วครับจังหวะนี้ <laughs> ไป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 ออกมาออกมาออกมาโอ้ยจะพังจะพังละโอ้โหเลือดต่ำๆเลือดโลๆกันทั้งนั้นไป war factory ก่อนโอเคกลับก่อนกลับก่อนเอาไปซ่อมก่อนไปซ่อมก่อนเรียบร้อยเอากระเทศโอเคกลับไปซ่อม Rocketeer บินตามมาบินตามมาไปซ่อมไปซ่อมไปซ่อมโอ้ยพังอยู่เออล่วงไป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 
Unit ready.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อน ขายหมดเลยเดี๋ยวก่อน เฮ้ยอะไรอะพี่อะไรอะพี่ คือก็เล่นกันดีๆตั้งแต่แรกแล้วอยู่ดีๆก็มาขายทิ้งหมดเลย เฮ้ยก็ได้อยู่นะจริงๆอ่ะ อ้าว เดี๋ยวก่อน ผมว่าเขาเล่นดีนะ เดี๋ยวดูก่อน ว่าเขาจะอยู่เล่นต่อหรือเปล่า เอออย่างนี้สิ มาจะเอาแมปอะไรบอกมาเลยพี่ ตามสบาย บอกมาเดี๋ยวผมจะเลือกให้ รอก่อนรอก่อน เนี่ยผมว่าเขาเล่นดีนะเนี่ยแต่ว่าเขายอมแพ้ง่ายไปหน่อย เดี๋ยวเล่นด้วยอีกสักตาสองตาแล้วกัน โอเค map อะไรก็ได้เหรอ ถ้างั้นเอาเป็น map Stardust ดีไหม Stardust อืม map Stardust โอเคแบบนี้เลยแบบนี้กดเลยกดเลยโอเค โอ้เยอรมันว่ะ เยอรมันกับอังกฤษ มาเดี๋ยวมาดูรอบนี้กัน
New construction options.
ผมว่าเขาเล่นดีนะ
Building.
แต่ทำไมอยู่ดีๆเขายอมแพ้อย่างเร็วขนาดนั้นเนี่ย
Construction complete.
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่กดผิดกดผิดโอ้
Building. Cancelled. New construction options. Construction complete.
มามาสำรวจพื้นที่เลย
Building. New rally point established. Unit ready. New rally point established. New construction options.
เอ้มาเปิดตรงนี้
New rally point established.
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปข้างล่างไปข้างล่างไม่ใช่ข้างบน
Training.
ไปวิ่งไปวิ่งไป set waypoint ก่อน
Unit ready.
ยึด โอเควิ่งวนแถวนี้เปิดแมปให้หมด
Construction complete. Unit ready. Building. New construction options.
ไป
Tech building captured.
เฮ้ยหมาเขาวิ่งมาใช่ไหมเออใช่นะหมา เขา
Tech building captured.
สีคล้ายๆกันอีกนะ
Construction complete.
โอเคข้างหลังนี่ข้างหลังโอ้ยไอหมา
New construction options.
เออ เอ้ยคันเดียวพอ
Building.
ดูจากรูปทรงแล้ว ไม่แน่ใจว่าเขาจะมารัชกันหรือเปล่า
Unit ready.
โอ้โหเอาหมาวางไว้อย่างนั้น กะจะไม่ให้ตั้งเลยดิ
Construction complete.
เออได้อยู่ได้อยู่โอเค
Building. Unit ready. Insufficient funds.
โอ้โห ทำรถแรกคันเดียวเหมือนกันแล้วก็รัชเป็น Air Force Command ก่อนเลย อืม ผมรู้สึกว่าระแวงนะเนี่ย อาจจะมี Rocketeer มาก็ได้ ไม่ใช่เหรอ สร้าง Air Force Command เพื่อจะเอา sniper
Unit ready. New construction options. Building.
โอ้สามคันแล้วเดี๋ยวก่อนเรามีกี่คันเนี่ย มาเร็วมาเร็ว
Unit lost.
อ่าหมาโดนยิงตาย เรามีแค่สองคันเอง น่าจะไหวอยู่น่าจะไหวอยู่ โอ้ยโอ้ยโดนยิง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 โอเคได้คันหนึ่ง อุ้ยเสียคนละคันเอ้ยเดี๋ยวเหยียบเลยเฮ้ยไม่เหยียบยิงซะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ก็กด alternate แล้วไม่ใช่เหรอเนี่ยฮะ มากันเป็นขบวนเลยครับ มาเรื่อยๆไม่หยุด แล้วกัน จัดได้จัดได้จัดการได้เออ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เออมันต้องมีอะไรมาแก้ทางเขาได้บ้างสิมานี่เลย อือเยอะมากเยอะมากเดี๋ยวกัน cancel ไปเอา Prism Tower แทน นั่นไงมาแล้ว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 ตรงตั้งก่อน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 โอเคตรงนี้ออกมาใกล้ๆหน่อย
Primary building selected.
โอเคล่อไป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  ไปออกมามาโอ้ยเสียเสีย ยิงทิ้ง เออได้คันหนึ่งโอเคขายทิ้ง
Structure sold.
มาเร็ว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 ขายทิ้งวาง
Structure sold.
เอ้ยได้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  โอ้ยจะพังแล้วจะพังแล้ว โอเคไหวอยู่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 เออ
Building. Unit ready.
โอเคไหวอยู่ไหวอยู่ มาจัดกลุ่มจัดกลุ่ม ไปจัดการ เฮ้ยคันนี้คันนี้คันนี้ ได้อุ้ยไม่ได้คันนี้ไม่ได้ ซ่อมก่อนซ่อมก่อน โอ้โหเงินไม่มี เดี๋ยวก่อนต้องรอก่อนเออรถถังจอดนิ่งๆงั้นแหละ เคลียร์ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ Grizzly Harrier กลุ่มหนึ่ง Harrier กลุ่มสอง
Construction complete. Unit ready.
อ้าวระเบิดยังไม่มีอยู่เนี่ย
Cannot deploy here.
ไม่ใช่การสังเกต โอ้โห มากันเป็นขบวนเลย
Unit ready.
โอ้โหเยอะมากครับเยอะมากจังหวะนี้ โอเคโอเคไหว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 ครับไหวไหวไหวเออเฮ้ยอย่ายิง sniper ดิ เฮ้ยก็ได้อยู่ก็ได้คุมอยู่คุมอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Rocketeer มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
Our base is under attack. Repairing. Unit
อืม มี ไอ เอฟ วี สองคันนะ ต้องไปเคลียร์ตรงไหนก่อนดี นี่นี่แล้วกันนี่แล้วกัน โอ้หนีไปนู่นละหนีไปนู่นละ เอ้ยโดนดัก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 ออกเร็วออกเร็วออกเร็วโอ้ยเสียไปคันหนึ่งสู้ไม่ได้ตอนนี้เลือดมีไม่พอ ให้กลับมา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  อืม Rocketeer เราควรจะทำบ้างนะเนี่ย มาแล้ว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  โอ้เยอะมากเยอะมากมามา Rocketeer Rocketeer
New rally point established.
เตะข้างบนนี้สวยงาม
New construction options. Unit lost.
เอาเรา unit lost ตรงไหนอ่ะเอาไอเอฟวีไปทำตรงนั้นน่ะ อย่าบอกนะวิ่งตามไป โอเคไปเคลียร์ก่อนเฮ้ยเฮ้ย Battle Lab Battle Lab หยุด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 กลับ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  ดูก่อนดูก่อนระเบิดพอไหม รอก่อนรอก่อนรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง ระเบิดมาเมื่อไหร่เข้าไปเมื่อนั้น โอเคมาไปเลย อือหือ Battle Fortress Battle Fortress ไม่มีทางซะหรอก เฮ้ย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 อย่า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 ทิ้งระเบิดเออออกออกกลับ หยุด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 เอา Mirage Tank มา Mirage Tank มา โอเคเอา Rocketeer บินไปล่อกัน แถวนี้น่าจะได้
Unit ready. Construction complete.
โอเควางมาวางวางวางขึ้นไปขึ้นไป จะไปเก็บเพชรให้ได้
Primary building selected.
เออร่วงหมดครับร่วงหมด ได้อยู่ได้อยู่ จัดการจัดการเฮ้ย ไอ เอฟ วี มาไม่ได้ไม่ได้ออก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 เพนดวน ไป เฮ้ย Battle Lab Battle Lab ไปเลยไปเลยไปเลย เฮ้ยเขาขยับตามเขาขยับตามอ๋อบินอ้อมบินอ้อมเฮ้ยเขาขยับตามเขาขยับตามบินขึ้นบินขึ้น ขยับตามขยับตามบินออกมาทางนี้วิ่งฝ่าไปฝ่าไป ทิ้งระเบิด เอ้ยขายทันว่ะเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหลวกคันหนึ่ง เฮ้ย Battle Fortress Battle Fortress มา Battle Fortress มาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนบิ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 นเอาเลยเอาเลย เอ้ย ไอ วี ไอ วี ถอยถอยถอย เฮ้ยเฮ้ยเขากำลังจะโหลดคนขึ้นเขาจะโหลดคนขึ้นแล้วเร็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 วจัดการเลยจัดการเลย จู่โจมจู่โจม จัดการให้หมดจัดการให้หมดอย่าให้เขาโหลดคนขึ้นไม่งั้นจะลำบาก เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว Battle Fortress Battle Fortress โอ้โหเหยียบยับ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 หมดเลย ได้อยู่ได้อยู่ Rocketeer กู้ชาติ Rocketeer กู้ชาติ ถอยครับถอยรถถังถอยรถถังถอย ไป แค่นี้ก็พอแล้ว เฮ้ย ไอ เอฟ วี หนีหนีหนีเพนครับเพน เฮ้ยได้ไหม เพนเร็วเพนเร็วเพนเร็วเพนโอ้ยเดี๋ยวร่วงไปคันนึงคันนึงยิงเลยยิงเลยเอาคืนเอาคืน โอเคเรียบร้อย ไปจัดการ เฮ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ไป Harrier เรือลุย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดหยุดหลุดเข้าวงโคจร ทิ้งระเบิดทิ้งระเบิด ทิ้งระเบิดอู้ไม่โดน ทิ้งระเบิดทิ้งระเบิด เออไม่ต้องละไม่ต้องละ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เพนครับเพนออกมาออกมาออกมาเพนครับเพน โอ้ขายทิ้งขายทิ้งขายทิ้งเอามาแลกเอามาแลกเฮ้ยไกดิ้งจีไอ ไกดิ้งจีไอมันสู้ไม่ได้มันมันยิงคนไม่เข้า อ่าสวยงาม จี จี เลย อ่า <laughs> โอเคนะครับผมขอตัวลาไปก่อนเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม